Presented by ไฟไม้น้ำชาวร็อก วี สอง
อ่าวางได้พอดีเลย นะครับก็เซ็นเซอร์ขึ้นข้างบนครับก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงไหม เห็นไหมฮะ ตรงกลางโคมพอดีนะครับลงใต้น้ำสุดเลยก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าค่าที่ได้จะเป็นยังไง
ชาวร็อคบอกไม้น้ำ
สวัสดีครับนะครับผมก็สวัสดีได้มือเดียว <laughs> สวัสดีได้มือเดียวนะครับพอดีอีกมือนึงถือไม้ถือกล้องอยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปเขาเรียกว่ามาดูการเปรียบเทียบกันระหว่างแสงแดดจากธรรมชาตินะครับในช่วงเวลาต่างๆเช้ากลางวันเย็นนะครับกับแสงไฟในตู้ไม้น้ำนะครับว่าว่ามันมีความแตกต่างมันอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะไฟที่หรือว่าแสงสว่างที่มนุษย์รังสรรค์ขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อเลียนแบบธรรมชาติเนี่ยมันจะสามารถที่จะต่อกรเทียบกับธรรมชาติจริงๆได้หรือเปล่าแล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็สำหรับใครที่ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับยังไงผมอยากให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ผมก่อนนะครับก็คือเป็นคลิปที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าค่าพาคืออะไรนะครับค่าลักซ์คืออะไรเคลวินหรือว่าอุณหภูมิสีคืออะไรนะครับแล้วก็ให้ทำความเข้าใจจากคลิปนั้นก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับคือคือถ้ายังไม่เคยดูคลิปก่อนนะเนี่ยให้ให้พอสแล้วไปดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับไม่งั้นถ้าท่านดูมาดูคลิปนี้เลยท่านจะงงนะครับจะงงมากว่าทุกอย่างที่ผมอธิบายในคลิปนี้มันคืออะไรนะครับผมแต่ว่าสำหรับท่านใดที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอัพไปแล้วนะครับก็ได้ดูทุกอย่างเข้าใจหมดแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นดูคลิปนี้ได้เลย และจะเข้าใจจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับก็ก่อนที่เราจะไปชมแสงแดดจากตู้ไม้น้ำนะครับก็เอาเป็นว่าเราไปชมแสงแดดจากธรรมชาติกันก่อนนะครับผมไปชมกันเลยนะครับอันนี้จะพามาดูแสงแดดที่วัดได้ตอนเช้านะครับตอนช่วงเช้าก็คิดว่าน่าจะเป็น โทนแสงที่เย็นที่สุดของวันแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับก็ตัวนี้เป็นเวลา แปดโมงกำลังจะเก้าโมงนะครับ แปดโมงห้าสิบเจ็ดนะครับก็อุณหภูมิบรรยากาศอยู่ที่สามสิบเอ็ดองศาก็เห็นไหมอันนี้ผมวัดเซ็นเซอร์ไว้ที่โดนแสงแดดโดยตรงนะครับแสงแดดอยู่ตรงนี้นะครับพระอาทิตย์โดนพระอาทิตย์โดยตรงนะครับเป็นพระอาทิตย์ยามเช้านะครับ ก็อยู่ตรงไอ้ กำแพงนะครับ ก็มาดูกันนะครับเห็นไหม สังเกตได้ง่ายเลย อุณหภูมิสีนะครับเคลวินหรือว่าเคลวินนะครับอุณหภูมิสีขึ้นไปสูงถึงหมื่นหมื่นกว่าเคเลยนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นสีขาวโทนเย็นนะครับออกไปทางโทนเย็นติดปลายน้ำเงินด้วย นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าพานะครับค่าพาเนี่ยนะฮะกราฟของพาก็จะเชิดสูงไปทางโทนน้ำเงิน นะครับติดทางโทนน้ำเงินนะครับได้ความ ความเข้มข้นของพาก็อยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับในส่วนของค่าลักซ์นะครับหรือความเข้มของแสงสว่างก็ไม่เยอะมากนะครับอยู่ที่ สองพัน กว่าๆโอเคทีนี้ผมจะลองเอาลงมาข้างล่างนะครับ เอาลงมาในจุดที่ ที่ผมทำ ใบบกไว้นะครับ แต่ถามว่ามันโตดีไหมไม่ดีหรอกครับจากกอใหญ่ๆละลายตายจะหมดแล้วนะบางอย่างบางกิ่งเหลือบางสายพันธุ์นะครับได้มาเป็นกอใหญ่ๆแบบหลายๆกิ่งหลายๆกอละลายหายหมดนะครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ยมันจะก่อนหน้านี้มันจะมี Bacopa salzmannii นะครับ อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมย้ายต้องเอาไปเอาไปไว้ลอยไว้บนตู้แล้วนะครับ มันละลายหมดมันไม่ไหวนะครับ สเปกตรัมมันน้อยนะครับ แสงที่ได้มันน้อยจากตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ Mardeniaคีแซกนะครับ ไอ้ต้นคล้ายๆต้นไผ่นะครับ ก็เหลือกิ่งเดียวที่ยื้อชีวิตก็ต้องเอาไปลอยในตู้นะครับ แล้วก็ Ludwigia glandulosa ก็เหลือแค่กิ่งเดียวที่กำลังแบบซิดๆจะตายนะครับ ก็เลยตอนนี้เอาไปลอยไว้บนตู้หมดแล้วนะครับ ก็ยื้อขึ้นมาได้ได้ และดูมีแตกใบขึ้นมาแล้วนะครับ ก็นั่นแหละอ่ะสาเหตุเพราะอะไรเพราะนี่ฮะมาดู เห็นไหมครับ ค่าลักซ์เหลือแค่ หมื่นสองพัน นะครับ PAR เหลือแค่ สามสิบสอง นะครับ เรื่องสีสันไม่ต้องพูดถึงนะครับ อุณหภูมิสีที่ได้ก็ออกไปทางโทนเย็นนะครับ เก้าพัน กว่าเควินนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นน่ะมันได้ลักซ์กับ PAR น้อยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยกราฟก็ตกนะครับ สีแดงแทบจะไม่มีนะครับ หลักๆเลยก็ตรงนี้น่าจะลักซ์น่าจะมีส่วนสำคัญมากนะครับ คือถ้าเป็นไฟก็คือไฟเบาโคตรๆนะครับ ประมาณเนี้ยตรงจุดเนี้ยเพราะมันไม่ค่อยโดนแสงนะครับ มันโดนแสงรำไรนะครับ อ่ะทีนี้มาดูใต้น้ำนะครับ มาดูใต้น้ำตรงจุดนี้นะครับ ให้เทียบให้ดูอีกจุดหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าใต้น้ำจะเป็นยังไงนะครับ ก็ โอ้โห <laughs> ลักซ์เหลืออยู่สองร้อยนะครับ PAR เหลืออยู่หกนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิสีก็ดูแบบเอออบอุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ จาก ห้า หกพัน เมื่อกี้เก้าเออเมื่อกี้ เก้าพัน นะครับก็ขึ้นมาเป็น ห้า หกพัน เค นะครับ ในส่วนของกราฟก็ กลางๆนะครับ มีน้ำเงินกับแดงเท่าๆกัน แต่ว่า drop ลงเยอะนะครับ drop ลงเหลือแค่หกนะครับ อันนี้ก็คือ ในบ่อนะครับค่าแสงที่ได้ในบ่อนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะ เพราะอย่างบัวไทเกอร์เนี่ยมันไม่มีความแดงเลยครับ มันเนี่ยได้แค่เนี้ยนะครับ เพราะว่าสเปกตรัมของสีมันสีแดงมันน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ ค่าของแสงที่มันน้อยนะครับ ถ้าเอาไปใส่ตู้ที่โดนไฟสเปกตรัมแดงๆแรงๆใบมันจะแดงแจ๋เลยนะครับเนี่ยอย่างต้นเทปก็ดูช้ำๆนะครับ เนี่ยดูช้ำๆแต่ว่าในบ่อไม่มีคาร์บอนนะครับ มันมีแค่วัฏจักรคาร์บอนตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใส่คาร์บอนเสริมให้มันนะครับ แต่มันก็พออยู่ได้ไม่ตายนะครับอเมซอนก็โตได้นะครับ อันนี้ก็เป็นค่าแสงในช่วงเช้าในจุดที่เป็นโดนแดดรำไรนะครับ ที่คิดว่าน่าจะใกล้ธรรมชาติกับไม้น้ำที่สุด แต่ผมว่าไม่น่าใช่อะ เพราะว่าเท่าที่ผมได้ลองนะครับ ตอนช่วงที่แดดลงแรงๆอ่ะต้นไม้มันแลดูดูดีกว่านี้นะครับตอนตอนช่วงหน้าร้อนนะครับ แต่พอเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็ drop ลงไปนะครับอ่านะครับ อันนี้ก็ เป็นการ test ตอนเที่ยงนะครับนี่นะครับ เป็นเวลาเที่ยงนะครับเที่ยง นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ด องศานะครับ ก็ หน้าหนาวฉะเชิงเทรานะครับ แต่บรรยากาศโดยรอบร้อนมากนะครับ ก็ทีนี้มาดูในส่วนของ ค่า แสงต่างๆนะครับ ค่าสเปกตรัม ค่า PAR ค่าลักซ์นะครับนะครับ อันนี้ผมวางตัวเซ็นเซอร์ไว้ข้างบนนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ ก็พระอาทิตย์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่บนหัวเลย โอ้แสบตา นี่นะครับ พระอาทิตย์ก็อยู่ตรงกลางลงมาพอดีเลยนะครับ ลงมาฟืบใส่นี่เห็นไหมพระอาทิตย์สะท้อนนะครับ นี่นะครับ ก็ลงมาใส่เซ็นเซอร์อยู่พอดีนะครับ ก็ตอนนี้วัด ได้นะครับอยู่ที่ค่าลักซ์นะครับอยู่ที่ สามหมื่น ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นสองพัน นะครับสวิงอยู่ประมาณนี้เอาไว้ สามหมื่น กว่านิดๆนะครับ ส่วนค่าพานะครับได้อยู่ที่แปดร้อย แปดขึ้นไปถึงเก้าร้อยถึง พัน นะครับพันกว่าเลยนะครับก็ได้สเปกตรัม ในส่วนของค่าพาค่อนข้างแรงนะครับนะฮะกราฟก็ได้ครบเต็มนะครับเต็มก็คือช่วงที่พืชสังเคราะห์แสงช่วงที่พืชใช้ในการเจริญเติบโตนะครับช่วงที่สายตาคนความสว่างที่สายตามนุษย์มองเห็นนะครับแล้วก็ช่วง สีสันของต้นไม้นะครับช่วงโทนสีแดงนะครับในส่วนของอุณหภูมิก็อยู่ที่ สี่พัน นะครับ สี่พัน กว่าๆ สี่พันห้าร้อย นะครับก็อยู่ในโทนอบอุ่นนะครับนี่ นะครับก็เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะลอง test เออเดี๋ยวนิดนึงนะครับค่าลักซ์ตัวนี้ สามหมื่นสองพัน นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน โดยประมาณนะครับตัวนี้ผมเอาโทรศัพท์มาเทียบด้วยว่าเซ็นเซอร์ลักซ์ของตัว Lux Meter นะครับตัวแอปเนี่ยมันจะให้ค่าเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าตัวนี้มัน ใน <laughs> กล้องมองเห็นไม่ได้มืด ย้อนแสงนะครับก็อยู่ที่หมื่น หมื่นเจ็ดนะครับให้ค่าไม่ตรงกันนะครับ นะฮะให้ค่าลักซ์ที่น้อยกว่านะครับซึ่งความน่าเชื่อถือก็ ผมยึดตามของแพงแล้วกันนะครับตัวนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะอ่ะทีนี้เราจะมา ทำการวัดในน้ำดูบ้างนะครับว่าถ้า มันผ่านลงไปในน้ำเนี่ยนะครับแสงแดดแทงลงไปในน้ำเนี่ยมันจะให้ค่าลักซ์ไอ้ค่าแสงต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ในส่วนของธรรมชาตินะครับ ลงไป ตัวนี้มันกันน้ำได้นะครับมันถูกออกแบบให้ใช้ในน้ำได้นะครับ อ่าวางได้พอดีเลย นะครับก็เซ็นเซอร์ขึ้นข้างบนครับก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงไหม เห็นไหมฮะ ยิ่งน้ำลึกนะครับค่าลักซ์หรือความเข้มของแสงมันจะลดลงนะครับรวมไปถึงความแรงของสเปกตรัมนะครับจาก แปดเก้าร้อย เหลืออยู่เจ็ดร้อยนะครับค่าลักซ์ก็เหลือจาก สามหมื่นสองพัน เมื่อกี้เหลืออยู่แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับลงลงเยอะเหมือนกันฮะนะครับแต่ว่า ตรงนี้ก็เท่าเดิมกราฟก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากเท่าไหร่นะครับในส่วนของอุณหภูมิก็ดูจะอบอุ่นขึ้นไปอีกนะครับอยู่ที่ สามพัน เคลวิน นะครับนะครับผมอันนี้ผมมา ตั้ง test ไว้ก่อนนะครับแดดจะหมดนะครับเอาแป๊บๆแดดหายหมดแล้ว <laughs> นะครับอันนี้เป็นช่วงเย็นนะครับช่วงประมาณน่าจะห้าโมงนะครับ นี่ ห้าโมงนะครับก็ อันนี้ตั้งไว้ที่พื้นนะครับแดดจะหมดแล้วนะครับ ก็ได้ค่าพาอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับกราฟก็ ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับเต็มก็คือมีทั้ง สเปกตรัมในโซนโซนนี้เลยนะครับได้ได้แสงสีเขียว ก็ค่อนข้างที่จะ full เต็ม นะครับในส่วนของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย ค่าลักซ์ค่าลักซ์ก็คือความเข้มของแสงนะครับอยู่ที่ สองพัน อ่านะครับอันนี้มาพามาฝั่งหน้าบ้านบ้างนะครับมันโดนพระอาทิตย์ หน่อยนึงครับโอ้แต่บอกตรงพระอาทิตย์ตกเร็วมากนะครับผมมาเซตเครื่องแป๊บๆตอนแรกยังสูงอยู่เลยตอนนี้ร่วงลงไปอีกแล้วนะครับก็อ่ะตอนนี้ผมตั้งเซ็นเซอร์ไว้ตรงนี้นะครับรับแสงเต็มๆนะครับ นะครับค่าพาก็ได้ที่สองร้อยสามสิบโดยประมาณนะครับชี้ให้ทิศทางกราฟไปที่ด้านขวานะครับก็คือให้สเปกตรัมของสีแสงสีแดงเป็นส่วนใหญ่นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ สองพันสองร้อยสาม ถึง สามพัน เคลวินนะครับก็เป็น เป็นโทนอบอุ่นมากนะครับ เป็นโทนอบอุ่นมากนะครับ ค่าลักซ์ลงมา แปดพัน นะครับ ก็จะ พามาเทียบดูนะครับ ระหว่างแสงของไฟไม้น้ำนะครับ ไฟที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับตู้ไม้น้ำนะครับ กับแสงจากธรรมชาติเนี่ย มันจะมีความต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะขอเทียบกับตัวไฟไม้น้ำชาวร็อค วี สอง แล้วกันนะครับ ของขนาดตู้ สามสิบหก นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผมทำขายตอนนี้นะครับ ไม่ยังไม่ได้ทำใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ในส่วนของไฟชนิดอื่นๆนะครับ ผมเอามาเตรียมรอไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเทียบให้ดูแต่ละชนิด แล้วก็รวมถึงการวัดค่าวัตต์ด้วยนะครับกำลังไฟแต่ละชนิดด้วยในคลิปต่อไปแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวมากนะครับ ก็อ่ะมาดูกันนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ผมทำการลอยเซ็นเซอร์ไว้ข้างบนก่อนนะครับ ข้างบนนี้นะครับเอ่อ เอ่อเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยในคลิปที่แล้วนะครับ ผมเอาติดใกล้เลยแล้วเหมือนตัวเซ็นเซอร์มันจับไฟตัวที่เป็น ไฟเนี่ย คือผมใช้เป็นหลอดแยกเดี่ยวนะครับ หลอด High Power สาม วัตต์แบบแยกเดี่ยวเหมือนมันจะจับได้แค่หลอด สอง หลอดนะครับมันเลยให้ค่าลักซ์ที่น้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวแอป Lux Meter ในโทรศัพท์นะครับ ถ้าจะจ่อนี่มันจะให้เยอะแต่ตอนนี้เปิดไม่ติดแล้วพังแล้วนะครับ โอ้ผมไม่น่าจุ่มน้ำเลยนะครับเมื่อคลิปที่แล้วผมเอาลงจุ่มน้ำนะครับ มันตอนนี้เปิดไม่ติดแล้วนะครับ โอ้เซ็ง มันจะเป็นการลงทุนไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับอะไรอ่ะไม่เป็นไรเป็นบทเรียนไปนะครับ ก็มันเคลมมาว่า iPhone เจ็ด Plus มันกันน้ำได้นะครับ ก็เลยจุ่มนะครับอ่ะต่อถึงไหนล่ะ โอเคนั่นแหละผมก็เลยลดระดับเซ็นเซอร์ลงมาหน่อย ให้มันแบบว่า ได้รับช่วงแสงที่กว้างขึ้นมากหน่อยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูค่าที่ได้ก่อนนะครับเอ นะครับ อันนี้จากระยะประมาณถ้าถ้าตู้ถ้าระดับตู้ก็สัก เกือบบนบนตู้นะครับ เกือบบนตู้นะครับ ก็ให้โฟกัส ที่เรื่องไฟนะครับ อย่าโฟกัสตะไคร่ผมนะครับ <laughs> วันนี้กำลังทดลองเรื่องของการใช้คาร์บอนน้ำกำจัดตะไคร่ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ผลเดี๋ยวลงเป็นคลิปให้ชมกันแน่นอน ถ้าตู้นี้เลี่ยมได้นะครับ ถ้าผมกำจัดตู้นี้เลี่ยมได้ทุกคนก็ทำได้นะครับ โอเคเอาต่อนะครับ ในส่วนของสเปกตรัมนะครับ อ่านี่ ค่าพาที่ได้ อันนี้อันนี้ผมปริ้นในเรื่องของธรรมชาติ อันนี้แสงจากธรรมชาตินะครับ เช้ากลางวันเย็นมาด้วยนะครับ เพราะผมจำไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปในวันเดียวนะครับ ถ่ายหลายวัน เก็บข้อมูลหลายวันนะครับ ก็อ่ะเนี่ยมาดูนะครับ ในส่วนของค่าพานะครับ ค่าพาที่ได้จะอยู่ที่ สองร้อย นะครับ ค่าพาอยู่ที่ สองร้อย แล้วก็กราฟก็ได้หนักทั้งทางน้ำเงินนะครับ น้ำเงินแล้วก็ทางโทนแดงเลยพอๆกันเลยนะครับ แต่ว่าทางโทนเขียวที่ทำให้เหมาะกับสายตาเราเนี่ยจะ drop ลงมาหน่อยนะครับ โค้งลงหน่อยนะครับ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยได้เต็มๆนะตรงนี้เหมาะนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิสีก็ออกไปทางเย็นนะครับ ออกไปทางสีโทนเย็นเลยนะครับ เมื่อเทียบกับแสงที่ได้จากธรรมชาตินะครับ ก็จะ พาก็ ถ้าเทียบกับตอนเที่ยงนะครับ ตอนกลางวันก็ ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ ห่างไกลกันมากนะครับ ลักซ์ความเข้มของแสงนะครับ ความสว่างแสงกลางวันตอนเที่ยงล่อไปสักสามหมื่นกว่านะครับ ตัวนี้มีแค่ เจ็ดพัน กว่าๆเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิสีออกไปทางโทนเย็นนะครับ สีขาวโทนเย็นก็คือจะเป็นแสงธรรมชาติในช่วงเช้านะครับ ของไฟตัวนี้เพื่อให้มันดู soft กับสายตาของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีการใส่หลอดเขียวเข้าไปนะครับ มันก็เลยจะเพิ่ม ในเรื่องของอุณหภูมิความเย็นต่อเขียวกับน้ำเงินน่ะนะครับประมาณนั้นแล้วก็พวกสเปกตรัมขาวต่างๆนะครับในส่วนตอนเย็นก็ ก็ยังถือว่าค่าลักซ์ไม่ใช่ค่าพานะครับค่าความเข้มข้นตรงเนี้ย ก็ยังน้อยกว่ากว่าแดดธรรมชาติช่วงเย็นนะครับชนะแค่ช่วงเช้านะครับในเรื่องของสเปกตรัมคือเอาง่ายให้ผมสรุปง่ายๆนะครับให้เข้าใจง่ายก็คือ เป็นไฟประมาณเอาช่วง ช่วงเช้านะครับเอาเอาโทนเย็นช่วงเช้ามา mix กับ ความแรงให้ได้แรงที่สุดเพื่อให้ได้เหมือนแสงแดดธรรมชาติที่สุดนะครับแต่มันก็ยังสู้กลางวันไม่ได้นะครับประมาณนั้นแล้วก็ความเข้มข้นในการที่พืชนำไปใช้ในเกี่ยวกับพวกสเปกตรัมของค่าพาก็ได้ช่วงเทียบเท่าประมาณช่วงเย็นนะครับช่วงแดดโพเพลนะครับผมอ่านะครับผมอันนี้ก็ทำการเอาลงใต้น้ำนะครับก็จะไว้ช่วงกลางตู้เลยนะครับตรงกลางโคมพอดีนะครับลงใต้น้ำสุดเลยก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าค่าที่ได้จะเป็นยังไงนะครับก็ทุกอย่างแทบจะ drop ลงจากตอนอยู่ใกล้ไฟนะครับอย่าง PAR นะครับ PAR ก็เหลืออยู่ที่ประมาณหกสิบ กว่าๆถึงเจ็ดสิบนิดๆนะครับวิ่งอยู่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบนะครับประมาณนี้ส่วนค่าลักซ์นะครับค่าลักซ์ก็เหลืออยู่แค่ สองพันหกร้อย นะครับที่ใต้น้ำนะครับแต่ว่า อ่าแล้วก็เควินนะครับอุณหภูมิสีนะครับก็เปลี่ยนไปจากโทนเย็นที่บนผิวน้ำนะครับพอ drop ลงมาใต้น้ำกลายเป็นโทนอ่าโทนสีขาวที่เป็นกลางนะครับในอ่า neutral neutral white นะครับโทนขาวเป็นกลางนะครับก็คือเท่ากับเทียบเท่าแสงแดดตอนตอนเที่ยงนะครับตอนกลางวันนะครับช่วงกลางวันแสงแดดที่เป็นกลางนะครับนี่ค่าเควินที่ drop ลงไปนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือกราฟนะครับ ก่อนหน้านี้พออยู่ใกล้ไฟนะครับตัวกราฟน้ำเงินเนี่ยมันจะขึ้นสูงใช่ไหมสูงแล้วก็ drop เขียวแล้วก็ขึ้นแดงนะครับแต่พอลงใต้น้ำนะครับตัวน้ำเงินจะ drop ลงหน่อยนะครับ drop ลงแล้วก็เขียวน่าจะอยู่คงคงเดิมแต่ว่าแดงจะยังคงอยู่นะครับเพราะว่าตัวไฟ วี สอง ตัวนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีสเปกตรัมสีแดงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยที่ให้ตู้ไม่ดูไม่ดูลงงิ้วลงลิเกเกินไปนะครับให้มันดูสว่างเหมาะกับตามนุษย์แล้วก็ให้เลี้ยงไม้แดงได้ได้แดงแจ๋ด้วยนะครับยิ่งโดนน้ำเย็นยิ่งโดนปุ๋ยมันทำได้แดงแดงแจ๋ จนอาจจะไปถึงแดงแป๊ดได้นะครับแต่เดี๋ยวผมกำลังเทียบกันอยู่กับตัว อาร์ จี บี ดับเบิลยู หลอดชิดนะครับว่าระหว่างน้ำเย็นเหมือนกันนะครับโดนปุ๋ยเหมือนกันนะครับโดนแร่ธาตุโดนอะไรเหมือนกันนะครับอันไหนมันจะแดงมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยๆทดลองไปนะครับโอเคทีนี้ ผมจะสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้พูดในเรื่องของ ไม้แดงใช่ไหมไม้แดงซึ่งตัวนี้ผมทำกราฟมาให้ดูด้วยนะครับกราฟตัวนี้ จะเป็นกราฟที่ช่วงสเปกตรัมที่ต้นไม้นำไปใช้นะครับส่วนนี้ตัดไปนะครับสีเขียวคือเหมาะแก่สายตามนุษย์แต่ว่าไม่จำเป็นต่อต้นไม้นะครับก็อ่ะมาดูนะครับในส่วนของสเปกตรัมในช่วง สี่ร้อย จนมาถึง ห้าร้อย กว่าๆนาโนเมตรเนี่ยนะครับเป็นช่วงสเปกตรัมของสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินคือช่วงนี้นะครับเนี่ย ช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของคลอโรฟิล A นะครับคลอโรฟิล B นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูลแต่ว่าเบื้องต้นเลยที่ได้เรียนมาจากตั้งแต่สมัยเรียนวิทยาศาสตร์สมัยมัธยมก็คลอโรฟิลเรารู้กันอยู่แล้วเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับในการสังเคราะห์แสงนะครับส่วนแคโรทีนอยด์นะครับแคโรทีนอยด์เนี่ยจะเป็นสารที่พบได้กับพวกผลไม้สีแดงสีส้มเช่นมะเขือเทศแครอทอะไรพวกนี้นะครับก็จะนำไปใช้ได้ในช่วงสเปกตรัมช่วงนี้เช่นกันนะครับในเส้นกราฟสีส้มนี้นะครับทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานะครับพอขึ้นมาเป็นสเปกตรัมสีแดงนะครับช่วงสีแดงต้นไม้ก็สามารถที่จะสามารถผลิตคลอโรฟิล B กับคลอโรฟิล A จากสเปกตรัมสีแดงได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่เยอะเท่า โทนแสงสีน้ำเงินช่วงแสงแสงสีน้ำเงินนะครับช่วงนี้จะ สามารถสร้างคลอโรฟิล A กับ B ได้มากกว่าแต่ตัวนี้ครับมันมีตัวนี้นะครับคลอโรฟิล F นะครับซึ่งคลอโรฟิล F เนี่ยตอนนี้มันมีมันเท่าที่ผมได้หาข้อมูลนะครับในวิกิพีเดียเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับอันนี้คือข้อมูลของคลอโรฟิล F ครับก็คือคลอโรฟิล F มันเป็นคลอโรฟิลรูปแบบหนึ่งที่ดูดซับแสงสีแดงได้ดีนะครับนั่นหมายความว่ายิ่งมีสเปกตรัมของสีแดงมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะดูดซับคลอโรฟิล F ได้มากมันก็เลยทำให้ต้นไม้สามารถที่จะแดงได้มากนั่นเองนะครับแล้วทีนี้พอ ในธรรมชาติมันไม่มีสเปกตรัมที่แดงมากขนาดนี้แต่ แอล อี ดี มันสามารถที่จะแดงได้มันก็เลยทำให้ต้นไม้ในธรรมชาตินะฮะไม่ใช่ต้นไม้ในตู้ไม้น้ำน่ะมันดูแดงกว่าธรรมชาติที่เราเห็นนะครับมันจะแดงแป๊ดมากกว่านะครับโดยเฉพาะไฟที่สเปกตรัมสีแดงเยอะๆนะครับแต่อย่างที่บอกมันติดปัญหาอย่างเดียวครับถ้าเป็นโคมแบบลอดอย่างแบบลอดแบบแลกแบบแยก <laughs> แบบแยกหลอดเดียวนะครับมันไม่สามารถที่จะใส่หลอดแดงเยอะได้นะครับเพราะแดงเยอะตู้มันจะดูอึมครึมนะครับถ้าใส่เยอะก็ต้องยกโคมให้สูงเพื่อให้ตู้ที่ได้ดูสว่างแต่พอยกโคมสูงแสงที่ได้ในตู้คุณภาพค่าลักซ์ความเข้มข้นของแสงมันก็ drop ลงนะครับฉะนั้นมันไม่มีทางเลือกนะครับแต่ตัวที่จะตอบโจทย์ในอนาคตคือ อาร์ จี บี ดับเบิลยู แต่ตัวนี้ก็ดันติดปัญหาเรื่องความร้อนฉะนั้นเดี๋ยวผมทดลองอยู่นะครับถ้ามันสามารถสำเร็จได้เดี๋ยวไว้จะทำขายเป็นตัว วี สาม อาร์ จี บี ดับเบิลยู นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ทำมาแชร์กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระหว่างแสงธรรมชาติเจอกับแสงของไฟในตู้ไม้น้ำนะครับว่ามันมีความต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพามาทำการลองวัด test ไฟแต่ละชนิดนะครับว่ามันค่าวัตต์เป็นยังไงแล้วก็แสงที่ได้ค่า PAR ค่า lux Kelvin ที่ได้ในตู้มันต่างกันยังไงบ้างนะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วอย่าลืมกดติดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากชาวร็อกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ชาวร็อคต้องไปแล้วเดี๋ยวพบกันกับช่วงชาวร็อคบอกไม้น้ำใน อี พี ถัดไปว่าผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผมไปแล้ว
ชาวร็อคบอกไม้น้ำ